ไม่นี่มุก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 พี่ โอเค เอาเลยพี่เอาเลยครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสามสองหนึ่ง
ครับผมวันนี้มาอธิบายเรื่องกฎหมายจราจรนะครับผมเกี่ยวกับการห้ามวิ่งขวาสำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับซึ่งกำหนดไว้ในมาตรา สามสิบห้า แต่จะมีข้อยกเว้นอยู่ในมาตรา สามสิบสี่ ให้มอเตอร์ไซค์สามารถวิ่งขวาได้ ซึ่งมีอยู่ด้วยอนุห้ามาตราด้วยกันเราจะกล่าวต่อไปนี้ครับผมหนึ่ง ช่องเดินรถนั้น
อ๋อถึงว่าทำไมมันสว่าง
ด้านซ้ายด้านซ้ายสุดอะมีสิ่งกีดขวาง หรือถูกปิดช่องทางจราจร เช่น มีบ่อน้ำขังอยู่ด้านหน้า หรือมีหลุมมีบ่อ หรือกำลังซ่อมทางอยู่ หรือมีรถเมล์ขวาง มีรถที่จอดขวาง มีรถตู้จอดขวางอ่ะกรณีนี้ทั้งหมดคุณสามารถออกขวาได้ แต่เมื่อออกขวาเสร็จปั๊บคุณก็ต้องเข้าซ้ายเหมือนเดิมอย่างรวดเร็ว นะ เพราะถ้าคุณวิ่งขวาแช่อยู่ไม่เข้าซ้ายคุณก็ผิดตามมาตรา สามสิบห้า นะครับผม ข้อสอง ทางเดินรถนั้นเป็นทางวันเวย์อ่า เช่น เนี่ยถนนแถวนี้เยอะแยะเลยแถวใจกลางเมืองเนี่ย แถวเขตเขตพระนครเนี่ยวันเวย์เยอะ สามารถออกขวาได้นะครับ ไม่ไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น
วิ่งช่องไหนก็ได้
ถูกต้อง อ่า ไม่ผิดไม่ผิด สาม เมื่อ จะขับไปในทางร่วมแยกและเลี้ยวไปในช่องทางที่ถูกต้อง เช่น อ่ามีสี่แยกข้างหน้า คนเจอสี่แยกปั๊บ อ่า คุณต้องชิดขวา คุณสามารถชิดขวาได้เลย ไม่ผิดใดๆทั้งสิ้น แต่ บางทีอาจจะเป็นปัญหาได้ว่าต้องเริ่มเข้าตั้งแต่ในระยะกี่เมตร อันนี้ไม่รู้
อ่ะตรงนี้ตรงนี้ขอเสริมให้นะครับ
อ่าเชิญครับคุณแจ็ค
กฎผมอ่านแล้วกฎหมายบอกว่าไม่น้อยกว่าสามสิบเมตร
อ่า
แต่ไม่ได้บอกขั้นสูง นะครับมันมีแค่ขั้นต่ำว่าไม่น้อยกว่าสามสิบฉะนั้นเราเข้าเนี่ย เราสามารถบอกได้เลยว่าเราเข้าเพื่อที่จะเข้าให้ถูกช่องทาง ฉะนั้นมันไม่มีขั้นสูงกำหนดว่าคุณจะเข้าก่อนระยะเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เราเขาเอาผิดเราไม่ได้ นะครับ
อ่ะ
ใช้กับทางย้อนอ่าอะไรยูเทิร์นก็ได้นะครับอันนี้ใช้ได้หมดในข้อนี้
อ่ะครับผม ข้อที่สี่นะครับ เมื่อกำลังจะแซงรถคันที่อยู่เลนซ้าย แต่ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะ อ่ะถ้าไม่เปิดไฟเลี้ยว อ่ะเดี๋ยวก็อาจจะมีปัญหาได้ในทางปฏิบัติกับเจ้าท่านเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับผม อ่ะข้อสุดท้ายแล้วข้อห้า เมื่อขับขี่ด้วยความเร็วสูงกว่าในช่องทางด้านซ้าย ขับไปเลย แต่ไม่เกินความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งในเขตเทศบาลกรุงเทพเมืองพัทยาให้ได้ไม่เกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถ้านอกเขตดังกล่าวเนี่ยให้ได้ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จบครับ
ฉะนั้นกรุงเทพ
แปดสิบ
วิ่ง ตามสบาย <laughs> ถูกไหมเพราะว่าข้อห้าก็จบแล้วเราวิ่งด้วยความเร็วที่เร็วกว่า
อ่า อ่า
ช่องซ้าย นะครับตรงนี้เราไม่ค่อยค่อยรู้กันใช่ไหมครับ เนี่ย
ไม่เคยรอดสักที
มีมีอะไรเสนออีกไหมครับ
ทางวันเวย์วิ่งได้ทุกเลน
ครับ
ตลอด
หลังจากนี้คงไม่โดนกันเนาะ